เพราะผมก็บอกแล้วว่าให้เอาไปเล่นต่อ แต่ถ้าใครเฉยๆก็อด จะมาพูด คือไม่ต้องมามีข้ออ้างว่าเสียดงเสียดายไม่ทงไม่ทัน อันนั้นก็ดวงคุณนั่นแหละครับ มันอยู่ที่ดวงพวกคุณนั่นแหละ สวัสดี539คนดู ผมให้อัดเบิ้ลคืนนี้อยากรู้ว่าให้อัดเบิ้ลตัวไหนเดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวลงให้แอดมินก่อน 4 ทุ่มพอดี ก็อย่าลืมนะอุดหนุนบ้านเจริญทรัพย์ได้เลยนะครับ บ้านเจริญทรัพย์นะบาทหนึ่งสำหรับคนงบน้อยนะไม่มีงบนะแทงมี20 บาทก็แทงได้นะหาข้าวกับข้าวเพราะผมเชื่อว่าคนเล่นนะไม่ได้เล่นเยอะไม่ได้เล่นหวังรวยนะแต่ก็มีบางคนนะเล่นหวยบอกกราบบอกกราบบอกกราบ ไม่กราบ ตับแตกวซาน เล่นตัวละร้อย ในกลุ่มนะครับเมื่อเช้านี้ เสีย ฮ่าเสียดาย ฮ่า <laughs> เสียดาย ฮ่าเสียดายจังเลย ซื้อหวยไม่กลับพี่ก็จะตับแตกแบบนี้แหละ โอ้โหเป็นผมผมก็เสียดายอ่ะกว่าจะทำมันไม่ได้ง่ายเลยนะกว่าเลขมันจะเข้าตัวอัดนี่มันไม่ได้เข้าทุกวันนะแต่คุณเล่นหวยไม่กลับนี่ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณเล่นทำไมเล่นหวยเล่นไม่กลับนี่ไม่กลับระวังตับแตกนะบอกก่อนนะสวัสดี950คนดูนี้ดาวจะเด่น8แล้วก็เด่น7เดี๋ยวก่อนจะแจกนะครับ ผมจะให้พี่ดูเลขพี่น้องก่อน ว่ามันมีตัวไหนบ้างนะครับจะได้รู้ เลขพี่น้องครับเลขพี่น้อง เฮ้ยสองคนนี้มาแล้ว
แต่ว่าน้องขอ standby ส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิก
อ่ะรีบแจกสองคนนี้มาแล้ว ใช่เล่นหวยไม่กลับตับแตกนี่คือเลขพี่น้องนะ อันนี้คือเลขพี่น้องนะครับคืนนี้มันเปิดอยู่ที่89นะครับพี่ๆดาวมันเปิดเดี๋ยวจะเอาดาวเปิดให้ดูนะ เปิดบวกนะคืนนี้ นี่นะคืนนี้ดาวจะเปิดอยู่ที่817 89นะครับ ซึ่งข้างล่างมันจะเป็นตัวล่างมันจะเป็นเลขพี่น้องนะครับส่วนข้างบนมันจะไม่ใช่เลขพี่น้องแต่เลขมันสวย มันเปิด817นะ เดี๋ยวดูในเว็บก่อนว่าลงหรือยัง8แน่นอนคืนนี้8มาล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเปิดบวกนะครับ817กับ89 817กับ89คืนนี้ดาวให้เด่น8กับเด่น6เตรียมตัว capture 967คนดูผิดถูกขออภัยผมไม่รู้เหมือนกันเนาะหวยมันจะออกตัวไหนให้เป็นแค่แนวทางแต่คือผมก็รู้ว่าเป็นความหวังของหมู่บ้าน อ่ะวันนี้ดาวโจรนะครับสวัสดี964คนดูวันนี้ดาวโจรผมให้เด่น8กับเด่น7ใช่เล่นหวยไม่กลับตับแตกนี่คือเลขพี่น้องครับสวัสดี964คนดูวันนี้ดาวโจรผมให้เด่น8กับเด่น ให้เด่น8คนลุกแห่งมาแท้ๆ เด่น8กับ7นะฟัน8 8 1 8 5 8 6 7 3 7 5 7 6คืนนี้อัด 88อัด88อัด88กับอัด78วันนี้78ขอให้78ออกนะเลขที่ชอบคืนนี้คือ88กับ78ใครชอบก็เล่นได้เลย88กับ78 3ตัวให้788 877 875แล้วก็876เห็นสีฟ้าไหมไม่ใช่สีฟ้าสีเขียวเขียว ให้ระวังเบิ้ลกับพี่น้องนะให้ดูแล้วนะเลขเบิ้ลคงรู้จักกันนะครับรูดเบิ้ลไว้ด้วยสวัสดี878คนดูนี่มันสิออก878บอ นี่พี่น้องนะ ดูให้จบนะใครดูไม่จบอด8กับ7ฟัน8 8 1 8 5 8 6 7 3 7 5 7 6อัดไปที่88กับ78นะครับ อัดไปเลยนะครับอัดไปเลยอัดไปหนักๆผมว่ามันต้องมาแล้วแหละคืนนี้ เพราะว่า มันสวยมากเพราะว่าเมื่อคืนมันออกมันถ้าพี่สังเกตดูนะ มันไหลอยู่มันจะไหลอยู่ที่8นะ แต่คืนนี้มันจะมา8ตัวไหน เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูอ่ะดาวมันจะออก38ถูกไหม38แล้วเมื่อคืนมันมา28คืนนี้ผมว่ามันน่าจะมา78ถ้าไม่มา78ก็มา88นี่แหละ6 6 8 7 8 8 8นี่แหละ3ตัวนี้แหละผมคิดว่ามันน่าจะออก ถ้าผิดถูกก็ขออภัยแต่ผมคิดว่ามันต้องมา ไม่7ก็8แต่ผมคิดว่ามันต้องเป็น8ชุดนี้ให้เน้นไปที่ดาว VIP เอ้ยไม่ใช่พูดผิด <laughs> ดาวปกติแล้วก็จิ้มลิงก์ข้างล่างได้เลย พี่คนนี้บอกได้286,809เมื่อคืนนี้ไม่อยากจะพูดผมได้ดาวจนมา 9,000 9,800 จริงๆผมอัด28ตัวละ50แล้วผมก็รูด2อีก20 บาทรูด8อีก20แล้วก็เจาะ28อีก10 บาทผมได้มา 9,800 บาท 9,800 เมื่อคืนนี้ผมได้กำไรมาประมาณ 7,000 ลงทุนลงเล่นไปปั๊มเล่นไป 2,000 กว่าบาทชุดนี้เลยนะ เล่นดาวปกติโอเคนะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างได้เลยไม่มีที่ซื้อที่แทงนะครับพี่ก็วันนี้ขอตื่นมาขอให้รับเงินรับทองรับโชครับทรัพย์นะครับชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับอันนี้คือรัฐบาลวันที่1นะครับพี่ๆรัฐบาลวันที่1มิถุนาเด่น8กับ2ฟัน8เม็ดเดียวให้920เม็ดเดียวให้920นะครับให้ดูข้างหลังนี่มา นี่นะอันนี้คือรัฐบาลนะครับ ไม่รู้เนาะมันจะมาหรือไม่มาแต่ผมก็ให้เหมือนชุดเต็มผมจะปล่อยวันที่28พร้อมกับเลขธูปเลขธูปนี้เข้าทุกงวดนะครับแต่ว่าไม่งวดที่แล้วไม่ถูกเพราะไม่ชอบ งวดนี้รัฐบาลนะจะเด่นตามนี้เลยนะครับผมก็ปล่อยลงให้หน้าเพจแล้ว ปล่อยให้หน้าเพจแล้วนะ มิถุนาเด่น8กับ2ฟัน8เม็ดเดียวให้920เม็ดเดียวให้920นะครับ นี่นะอันนี้คือรัฐบาลนะครับ ไม่รู้เนาะมันจะมาหรือไม่มาแต่ผมก็ให้เหมือนชุดเต็มผมจะปล่อยวันที่28พร้อมกับเลขธูปเลขธูปนี้เข้าทุกงวดนะครับแต่ว่าไม่งวดที่แล้วไม่ถูกเพราะไม่ชอบ งวดนี้รัฐบาลนะจะเด่นตามนี้เลยนะครับผมก็ปล่อยลงให้หน้าเพจแล้ว ปล่อยให้หน้าเพจแล้วนะ โอเคนะเฮงๆรวยผมขอให้พี่ทุกท่านโชคดีเฮงรวยสวัสดีครับ